สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีปลาดอลลี่นึ่งน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวมาฝากกันนะคะ ซึ่งป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ เป็นเนื้อปลาดอลลี่แช่แข็งนะคะ ตอนนี้ป้าก็แช่น้ำไว้ค่ะ ให้เขานิ่มลงนะคะ จะได้เอาไปล้างเกลือค่ะ แล้วเราก็จะนำไปนึ่งกันค่ะ ปลาของเราก็ ละลายน้ำแข็งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างค่ะ ป้าก็จะล้างด้วยเกลือค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะลองนะคะ รองด้วยขิงนะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาค่ะ คื่นช่ายค่ะ นะคะ ขิงกับคื่นช่ายจะได้ช่วยดับกลิ่นดับคาวได้นะคะ ทีนี้เราก็ไปนึ่งกันค่ะ ป้าจะใช้เวลาตรงนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ป้าก็จะใส่ผักกาดไปนิดหน่อยนะคะ เอาไว้ทานเคียงค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ ว้าว สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟค่ะ เรามาเตรียมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกันนะคะ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยว อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวแบบว่า ไม่เป็นเม็ดนะคะ แล้วก็จะมีเต้าเจี้ยวแบบเป็นเม็ดใส่ลงไปด้วยค่ะ ทำเยอะนิดนึง น้ำตาลทราย น้ำมะนาวค่ะ หนึ่งลูกนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำดีมากๆเลย แล้วก็ตามด้วยขิงค่ะ ก็ปอกขิงนะคะ อันนี้เป็นขิงค่อนข้างแก่นะคะ ปอกแล้วก็ล้างน้ำนะคะ ซอยเป็นเต๋าค่ะ เค็มไปนิดนึง ตามด้วยกระเทียมสักนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบนะคะ ของป้านี่จะเผ็ดน้อยค่ะ เพราะว่าลูกจะไม่ทานเผ็ด ก็ซอยบางๆค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ ใส่แค่สามเม็ดพอ ผักชีซอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ ผักนะคะ ป้าก็จะแยกใส่จานไว้ต่างหากค่ะ ส่วนปลาที่มีน้ำอยู่นะคะ ป้าก็จะเทน้ำออกหมดเลย แล้วเราก็จะเสิร์ฟทั้งจานนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะจัดจานใหม่ก็ได้นะคะ ปลาดอลลี่นึ่งน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟพร้อมจานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไม่จัดจานใหม่ค่ะ เพราะว่าจะได้หอมขิงแล้วก็คื่นช่ายนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ซึ่งป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยอาจจะมีความเค็มที่แตกต่างกันนะคะ เราต้องชิมดูค่ะ แล้วก็มีผักกาดนึ่งนะคะ เอาไว้แกล้มได้ค่ะ นี่ค่ะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ สำหรับเมนูนี้ ปลาเนี่ยจะหวานมากๆเลยค่ะ ป้าจะไม่ทานแต่ว่าลูกเขาชอบนะคะ ก็จัดให้ค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ